พ
สำ โอ้ย โอ้ยหมดกัน
นี่แหละครับ ที่กับว่าดราม่าของพระเอก
ไปซะไปซะ โอ้ยไปซะไปซะไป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 
ที่เขาเรียกว่าดราม่าของพระเอกนี่แหละครับพันนี้แหละครับ
โอ้ยไม่ไปไปเถอะไปเถอะไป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 กลับสู่บ้านของแกซะไปไปไป
ไปดีเถิดนะ
หมดแดงกัด
อย่ามาทำตาหวา
เยอะ
น
หมดแดงกัด
พี่เป็นคนเจียงไฮ้
ไม่ใช่
ครับ
พี่อยู่กวางต้นเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเนี่ยสำเนียงแบบนี้เนี่ยอยู่แถวอุบลใช่ไหมพี่คนอีสานเนี่ย
เอา
ได้อยู่ฝั่งต้นอยู่เลยบางบัวทองมานิดนึง
ต้องอะไร
สำเนียงมันคุ้นๆน่ะ
สำเนียงเสียง
อ๋อ คนบ้านเก่าถูกต้องไหม
ไม่บ้านพี่เพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วนะคือตอนนั้นอ่ะฝนมันตกแล้วหลังคามันรั่วแล้วมันหลายอย่างพี่ก็เลยยกหลังคาขึ้นมาใหม่
แล้ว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 
พี่ไม่ได้เก่านะเพราะว่าไออุปกรณ์ที่พี่เลือกเนี่ยพี่ว่ามันพี่ไปซื้อโฮมโปรอ่ะ มันเป็นของ